ก้อยเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนลีน่าจังไลฟ์สด พูดปมยกเลิกสินสอดคิดผิด ขอให้หนูกลับไปคิดใหม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสุด fierce คนหนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับก้อยอรัชพร ที่ล่าสุดได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใน IG Story หลังเห็นโพสต์ข้อความเรื่องการจ่ายค่าสินสอดของผู้ชาย และการคาดหวัง skill ความสามารถจากผู้หญิง กับชีวิตหลังแต่งงาน ซึ่งเธอได้ระบุส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกระบบสินสอด แนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงิน จะได้หมดไปสักทีน่ารำคาญ ก่อนที่ต่อมาลีน่าจังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ หลังจากที่มีคนเข้าไปถาม มองเรื่องนี้อย่างไร พร้อมขอให้ก้อยกลับไปคิดใหม่ ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะเก่งเหมือนก้อย กระทั่งล่าสุดบน Instagram Story ของก้อย ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายในขณะที่เจ้าตัว ได้วิดีโอคอลพูดคุยกับลีน่าจัง ด้วยสีหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสนุกสนาน พร้อมแนบแคปชั่นที่ระบุใจความเอาไว้ ว่ารับฟังพี่ครับ ก่อนตบท้ายด้วยสัญลักษณ์อีโมจิท่าทางพนมมือ เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณรัวๆ นั่นเองล่ะค่ะ